อย่ามาบอกกล้าพอ ยำขึ้นคือขาผ่านข้ออยู่เนาะ ไม่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะไม่เคยเล่าที่ไหนเลย คือผมก็จะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมเป็นสายหมอลำใช่ไหมครับจะสวดมนต์อยู่เป็นประจำแล้ววันที่เราได้กันวันแรกนะ เขาถามผมว่าพี่ถ้าหนูทำแบบนี้พี่ถือไหมเหมือนกัน
มันอยู่ในกระบวนท่า มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นท่าไม้ตายของผู้หญิง สรุปแล้วนี่ก็ยอมเนี่ย
อ๋อ ไม่เดี๋ยวเราจะ18บวกตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตไม่ได้นะ เดี๋ยวให้แอนอรดีรายงานตัวครับ
ที่จะเป็นคนบ้านเราบอกสาวไปมาออกไปไป